เงียบครับช่วงนี้ปิดเทอมมาจะเงียบ
เดี๋ยวดีละ สถานีรถไฟหัวตะเข้นะถ้าเช้ามาก็
ครับ
มาอุดหนุนนะ
ครับ
ก่อนจะเข้าทำงานที่หอสมุดแห่งชาติ เขตลาดกระบัง คนสู้ชีวิตนะมาจากศรีสะเกษนะ ใช่ไหม
ครับ
อยู่อำเภออะไรศรีสะเกษ
กันทะลักครับ
กันทรลักษ์กันทรลักษ์นี่ก็ โอ้เขาพระวิหารนี่นะ
ครับใกล้ๆครับเขา
ใกล้กันนะ
ครับ20 กว่ากิโลครับก็ถึงแล้ว
พูดภาษา เขมรได้ไหม
ได้
ได้ โอ้ เอา sample หน่อย sample หน่อย
ชิปเป็น จากเขมร แต่
sample ว่า เนี่ยภาษาเขมรเขาเรียกว่าอะไร
หมูย่างอะนะครับ
ฮะ
จรุกอันนี้จรุก
จรุก
ใส่จรุก เนื้อหมูก็ใส่จรุก
ถ้าใครมาสถานีรถไฟหัวตะเข้ก็มาอุดหนุนนะ มีแค่ตอนเช้าๆเท่านั้นเองนะ เพราะว่าสายๆก็ต้องไปทำงานแล้ว ทำงานราชการแล้ว <laughs> อันนี้ใช้ เวลาก่อนทำงาน
ครับผม
เวลาว่างก่อนทำงานเนาะ
ครับ
เขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่า ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ นี่ขยันมากเลยอ่ะ ดูดิ เขาเป็นคนศรีสะเกษนะครับ ศรีสะเกษกันเองนะ
เจ็ดนี่
แต่ว่าอยู่กันทรลักษ์เนี่ยก็ เป็นอยู่ใน แนวขอบตะเข็บแนวชายแดนที่ติดกับ ประเทศกัมพูชานะ
ครับ
ก็เลยพูดภาษา
อุดอุดอุด
ไม่
นานแล้วไม่ค่อยพูด
เดี๋ยว สองไม้สองไม้
ครับผม
ไม่ไอตอนนี้ยังไม่สุก
ครับ
แต่ถ้าสุกขอสองไม้นะ
ครับผม
<laughs> ข้าวเหนียวด้วยนะ
เหนียว
ข้าวเหนียวหนึ่งนะ
ครับ
โอ้ มันอวบอันดีจังเลย เอ๊ะ อวบอันดีจังเลยอ่ะ อวบอันคือหมายว่าอวบอันน่ากินนะ
น่ากิน
เนี่ยคนสู้ชีวิตนะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะร้องไอ้ บอกให้คนมากินแต่ตอนนี้ไม่ได้ต้องร้องบอกแล้ว โอเคสุดยอด เจอกัน รอสุกก่อน